อะไรนะคะ อะไรนะ อ๋อเพลงนี้ฮิตอยู่แล้ว เพลงของ พี่ก้องรัตภูมินั่นเองนะคะ พี่ก้องห้วยไร่สิ เป็นแดนเซอร์ตัวเองนะคะ
โอ้โหท่ามากเลย
กันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี่ไงแล้วจังใดถึงมาเป็นลายตา สิวสิห่างหรือสาวสิห่างสิจับมือกันอย่างว่าสันว่าหัวใจสวยน้องว่าหัวสาวก็สิว่าไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่ น้ำตาพังลงยาวยาวยอมผู้สาวเปลี่ยนใจให้จน สิ้นบ่คิดบ่ฝันว่าเฮาสิห่างสิเพจะเดเตดอกนี้ไรกินน้อง เฮ็ดจังใดหัวใจบ่คล่องก็ต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี ให้สาเด้อให้ตายมื้อนี้ให้คนที่ลืมสัญญา พร้อมกัน ไปอาศัยว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี
ไอ้เหี้ยกองช่องผู้สตรีอยู่เลยส่งผู้สตรีให้เลย แต่ว่าสิบอกัน
ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใใส่ว่าสิมี ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิ อย่าดึงพี่สิ อย่าดึงสิน้องบอกหนูไม่ได้ดึงค่ะ ใส่ว่าจะทิ้งกันแรงจบไปแล้ว ทุกคนจะไม่เต้นจริงๆหรอคะ เฮ้ย
คนเดียวก็ได้นะ
อ๋อน้องถ่ายก่อนแล้วไปถ่ายภาพนิ่ง
เราขอเวลา 5 นาทีให้คุณไข่มุกพักถ่ายรูปนะครับผม
เฮ้ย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 เอาไปจำไปจำเฮ้ย ช่วงเซลฟี่นะ
มีท่าอื่นอีกไหมท่าอื่นขอท่าอื่น
อ่ะ
ลังกาลังกาลังกาเกียวลังกาเกียว ลังกาลังกาหลัง
อันนี้ก็ทำจริงเลย
ขา แป๊บนึงนะคะลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ่ายรูปพี่เหรอ200
โอ้ยตังค์เก่งด้วย
ช่วงต่อไป มันกลับกล้องยังไงวะ กลับกล้องให้หน่อย ช่วงต่อไป มีช่วงชื่อช่วงว่า ชิคกี้ดาวโล ไม่ได้ ใช้ไม่เป็น น้องบอกโอ๊ย โอ๊ยแรงขนาดช่วงต่อไปชื่อช่วงว่าชิคนะ ชิคกี้ดาวโลใจเย็นลูกกด200อ้าวไป เฮ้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  ถ่ายเสร็จต้องมาเต้นตรงนี้นะ เฮ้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 